นิยายเสียง ชุด เรือชีวิต เรื่องที่ 23 แลกด้วยชีวิต พีระเป็นเด็กเรียนดีจึงสอบติดแพทย์ ทั้งที่ชอบศิลปะมากกว่าอื่นใด ครั้นจบแพทย์ก็ต้องไปใช้ทุนที่ต่างจังหวัด ซึ่งเป็นชนบทที่ห่างไกลความเจริญมาก โรงพยาบาลมีเตียงอยู่เพียงไม่กี่เตียง พีระในตอนนั้นเป็นหมอหนุ่มโสดที่ไม่ค่อยจะสนใจอะไรนัก นอกจากการกิน สูบ ดื่ม เสพไปวันๆ หน้าที่การงานก็ทำไปแกนๆ เลิกงานก็ไปกินเหล้า สนุกสนานเฮฮากับพรรคพวกในโรงพยาบาล บางคืนก็เมาหนักจนเช้า ลุกมาทำงานแทบไม่ไหว และสั่งยาผิดผิดถูกถูก โชคดีที่ยังมีพยาบาลคอยเช็ค ทำให้คนไข้รอดมาได้ แต่อย่างไรเสีย โรงพยาบาลก็ยังต้องการหมอ แม้หมอจะมีความประพฤติแย่เพียงใด พีระก็ทำงานไปจนใช้ทุนครบ จึงย้ายไปโรงพยาบาลอื่น นิสัยชอบกินเหล้า เฮฮา แทงสนุกโต้รุ่ง ก็ยังเหมือนเดิม แถมบางคราวยังหาเรื่องทะเลาะกับแม่ค้าอีกด้วย กระนั้นพีระก็ยังมีแฟนเป็นหมอด้วยกัน หลังคบหาดูใจกันมาระยะเวลาหนึ่งก็แต่งงานกัน พีระยังคงพฤติกรรมเดิมๆอย่างสม่ำเสมอ ไม่ค่อยเป็นสามีที่ดีนัก กลับบ้านไม่เป็นเวลา พอเงินเดือนออกก็หมดไปอย่างรวดเร็ว กับเรื่องเหล้ายาปลาปิ้ง แต่ก็อยู่กันมาได้ เพราะต่างคนต่างมีรายได้ และยังไม่มีลูก จึงยังไม่มีปัญหาการเงิน จนกระทั่งวันหนึ่ง พีระพาภรรยาไปเที่ยวทะเลกับเพื่อนๆ ภรรยาชี้ให้ดูจ้ำๆที่ขึ้นตามเนื้อตัวแขนขาของเธอ แม้ทั้งคู่จะเป็นหมอ แต่ก็รู้สึกว่าสิ่งที่เห็นเป็นเรื่องไม่ปกติ กลับจากทะเลจึงรีบไปให้เพื่อนหมอเฉพาะด้านวินิจฉัย ผลที่ออกมาทำเอาพีระถึงกับทรุด เพราะเพื่อนบอกว่า ภรรยาเป็นลูคีเมีย จะรักษาให้หายได้ก็โดยการเปลี่ยนถ่ายไขกระดูก แต่โชคร้าย พี่ๆทั้ง4คนไม่มีใครที่ไขกระดูกเข้ากันได้เลย พีระผู้ไม่เคยทุกข์ร้อนใดๆในชีวิต พ่อแม่พี่น้องก็ยังอยู่ดีมีสุข ทั้งไม่มีคนใกล้ชิด หรือญาติสนิทมิตรสหายที่รักใคร่เสียชีวิตเลยสักคน กำลังจะต้องเผชิญหน้ากับทุกข์อันเกิดจากการพลัดพรากที่ยิ่งใหญ่ พีระตั้งสติมองย้อนกลับไปในวันวาน ว่าตนเองไม่เคยเป็นสามีที่ดีเลย ไม่ได้เอาใจใส่ดูแลภรรยาอย่างที่ควร เพราะประมาทในชีวิต และเพราะทั้งคู่ต่างก็เป็นหมอ ครั้นมารู้ได้ก็สายเสียแล้ว เพราะเวลาของชีวิตคู่เหลืออยู่ไม่มากนัก นับจากนี้ไป คนเคยเมาเมื่อทุกข์ก็หาทางดับทุกข์ด้วยเหล้า ทุกข์มากขึ้นก็ดื่มมากขึ้นเพื่อจะได้ลืมมันเสีย พีระทำเช่นนี้อยู่ในระยะแรก จนกระทั่งวันหนึ่งตื่นขึ้นมาปวดหัวแทบจะระเบิด จากฤทธิ์เหล้าในคืนวาน ซ้ำร้าย ทุกข์ในใจที่มีอยู่ก็ไม่ได้ลดลงแต่ประการใด พีระจึงรู้ว่าการดื่มเหล้าไม่ใช่ทางดับทุกข์ พีระต้องไปเฝ้าภรรยาที่เข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาล โดยทุกข์ท่วมท้นอันเกิดจากการมองเห็นความตายของบุคคลอันเป็นที่รักยิ่งรออยู่ตรงหน้า โดยที่ไม่อาจช่วยอะไรได้ ทำให้เขาคิดขึ้นมาชั่วขณะหนึ่ง ขณะอยู่บนระเบียงของตึกสูงในโรงพยาบาลที่พีระไปเฝ้าภรรยา ถ้าเรากระโดดตึกลงไปปัญหาต่างๆก็จะจบสิ้น ไม่ต้องเผชิญทุกโศกใดๆอีก เดชบุญทั้งของพีระและภรรยาอันเนื่องมาแต่กรรมที่ประกอบไว้ดีแต่หนหลัง ทำให้พีระเปลี่ยนใจ ขึ้นเรือข้ามฟากไปท่าน้ำอีกฝั่งเพื่อหาหนังสือธรรมะอ่าน เพราะพีระเป็นคนมีปัญญาอ่านไปอ่านไปหลายเล่มหลายสำนัก พีระก็พบว่า ธรรมะคือโอสถที่ประเสริฐสุด ดับทุกข์ได้จริงและถาวร ไม่เหมือนเหล้าที่ดูคล้ายจะช่วยดับในเวลาหนึ่งแต่พอตื่นขึ้นมาก็จะเอกับความทุกข์ทุกครั้งไป ยิ่งอ่านยิ่งเข้าใจ ยิ่งซาบซึ้งในรสพระธรรม พีระหาหนังสือและซีดีไปอ่านและเปิดให้ภรรยาฟัง ภรรยาก็ได้ปฏิบัติตามคำสอนแม้จะป่วยอยู่บนเตียงก็ตาม ทั้งคู่ได้ปฏิบัติธรรมร่วมกัน จบจนวันที่กายร่างของภรรยาจากไป นับเป็นเวลา3 ปีที่พีระเที่ยวไปเที่ยวมาระหว่างบ้านที่ทำงานและโรงพยาบาล ใจพีระสงบขึ้น ทุกข์น้อยลง และรับมือกับการพลัดพรากได้เป็นอย่างดี เมื่อนึกย้อนกลับไปให้รู้สึกเสียใจว่า ไม่ได้ดูแลภรรยาเท่าที่ควร ขณะที่เธอยังมีชีวิตอยู่ ทว่าพีระก็ยังใจชื้นขึ้นมาว่า อย่างน้อยในบั้นปลายชีวิต ได้มีโอกาสพาภรรยาลิ้มรสพระธรรม ทำให้ภรรยามีเสบียงติดตัวไปยังภพหน้า จะว่าไปภรรยาก็คือต้นทางแห่งการค้นพบสัจธรรมของพีระ เพียงแต่ ต้องแลกมาด้วยชีวิตของภรรยาผู้เป็นที่รักเลยทีเดียว พีระเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของตนเองเกือบจะโดยสิ้นเชิง เลิกเหล้า บุหรี่อบายมุขประดามีที่เคยติด ละเว้นเนื้อสัตว์และของฟุ่มเฟือยต่างๆ อุทิศตนให้หน้าที่การงานอย่างเต็มที่ โดยไม่คำนึงถึงลาภยศเงินทอง เรื่องบันเทิงเริงใจยามค่ำคืนที่เคยเฮฮากับเพื่อนฝูง ก็ถูกแทนที่ด้วยการอ่านและปฏิบัติธรรม เงินที่ไม่เคยพอใช้ก็กลายเป็นเหลือใช้ เพราะพีระกลายเป็นคนกินน้อย ใช้น้อย ที่เหลือจึงได้จุนเจือสังคม พีระดำรงตนเป็นแบบอย่างของข้าราชการที่ดี จนได้รางวัลแพทย์ดีเด่น พีระไม่ได้เปิดคลินิก ไม่กลัวว่าจะไม่รวยเท่าหมอคนอื่นๆ พีระไม่อยากได้ตำแหน่งใหญ่โตใดๆในโรงพยาบาล เพียงแค่ได้ทำหน้าที่ของตนไปในแต่ละวันให้ดีและเต็มความสามารถก็พอแล้ว เนื่องจากรางวัลเกียรติยศเงินทองใดๆในทางโลก ไม่อาจเทียบได้กับความสุขที่พีระค้นพบจากการปฏิบัติธรรม ไม่กังวลกับความร่ำรวย ไม่หิวโหยกับความบันเทิง ไม่อยากเป็นใหญ่เป็นโต ไม่มีปัญหากับความเครียด ชีวิตจึงไม่ขาดแคลนความเบิกบาน ท่านพ่อโพธิรักษ์ ขอขอบคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.รัศมีกฤษณมิตร อาจารย์หญิงที่อนุญาตให้นำเรื่องราวในหนังสือเรือชีวิต มาจัดทำเป็นคลิปนิยายเสียง แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป ขอบคุณครับ